เอ้าว้าย วิชัย <laughs> นายเฟสสองแล้วใช่ไหม เฟสสองหรือยังนะ ฮะ ยินดีต้อนรับสู่กองกำลังไก่ทอดนะ มา เราส่วนอัสลอนมาไล่ตบกันก่อนเลยกันนะเดี๋ยวมาอ่านเดี๋ยวมาอ่านนะครับผมไม่ข้ามใครขอโทษด้วยนะโอเค วิสเปอร์ กรุณาทำงาน น้ำปัดนาว กินมนุษย์ไม่อยู่ฝั่งนี้เลยแม้แต่ตนเดียว ไปได้เวลาย้ายไปฝั่งนู้น เออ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 ข้างหน้าหลังต้นไม้เห็นอะไรแป๊บๆ วิสเปอร์อย่าอู้งาน เฮ้ย เฮ้ย เออสักที อ่ะฮะ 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 อ่ะฮะโอ้โหวิ่งมาถึงนี่โอ้โหอยู่กันเริ่มเลยอยู่กันเริ่มเลยโอ้โหเข้ามาเป็นทีม อ่ะฮะเอาเอาเอาอะไรอะไรท้าทายอำนาจมืดใช่ไหม <laughs> อะไรผู้พันอยากลองของคนแรกเลยใช่หรือเปล่า ตามคำขออะไรจะเอากล่องตบหัวผมเหรอ ฮะจะเอากล่องตบหัวผมไงไม่วิ่งอย่างนี้ไม่วิ่งไม่จุกไม่วิ่งไม่จุกไม่จุกไม่วิ่ง ฮะ ไม่ขึ้นกรีดได้ไง <laughs> ไม่หยังไปทางไหน ไปใส่ที่ไปใส่ตบไหมเออโดดกลับโดดกลับโดดกลับ มาโดดไปโอ้ย อยากท้าทายอำนาจมืดดีนักโคตวย ไป ไปห้อยติดไปห้อยโตอยู่ตั้งเทิงเลยเด้อตรงเลงตรงเลงไปเลย เราบอกเลยเราไม่เฝ้าเราไม่ใช่ยามอ้าวโอ้โหเป็นไม่ได้เอาติง ในข้างโฮดงอ่าลงมาตาย <laughs> แฟมิลี่งั้นเหรอน่ารักจริงๆเลยนะ เอาเอาแล้วมาตำหนาจังไดล่ะ <laughs> ตรงนี้เพื่อนเล่นไปหมดแล้วนะไม้นะ <laughs> ลุงไม่เฝ้านะจ๊ะขอบอกเลย เอ้ามาดิ <laughs> ผู้พัน ผู้พันต้องขึ้นแล้วล่ะผู้พันนะ ขึ้นสู่ยอดเสาเชิญประธานขึ้นสู่ยอดเสามึงอะไรเนี่ยเอ๊ะวิชัยเสื้อแดงนี่ปะโถตบไปคว่ำเลยเชียว <laughs> ช่วยกันไปนะ เราชอบทุกคนช่วยเพื่อนนะ มาดิ <laughs> ทีมหลังเปล่าเอาสักแผลไหมอยากโดนสักแผลนะเนี่ย โอเครู้กันหมดแล้วนะเยี่ยมมากน่ารักมาก Family อย่างนี้สิน่ารัก จะจบอีกไม่นานนะโอเค สวัสดีค่ะ ขอเหอะ ขอเหอะจะเอาให้ตายละ ว่าไงวิชัยวิชัย <laughs> นอนไปก่อนนะโอเค วินาทีนี้คือวินาทีไร อยู่ใส่สู่อยู่ใส่กันเบิดเอ้า <laughs> อยู่พี่กันดู กระโดดน้องบอกผู้ดึงหรือพวกกระโดดพ่อมาถีบแน่กุกเอิญมือเอ้ยไม่เอิญพ่อไม่เอิญพ่อมึงจ่ามึงชัดใจกันละกัน ท้าทายอำนาจเมื่อดีนักพวกมึงเนี่ยนะ ผู้พันนี่แหละมึงจะเจอดี <laughs> มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะมาเล่นกันผู้พัน หน้าต่างไปดิ สวัสดีครับผู้พัน <laughs> ไปใส่ ผู้พันจะตายแล้วนะอยู่นี่ก่อนยังไม่อยากให้ตายกำลังสนุกเลยเชียว อ๋อฮิวกันอยู่เหรอเยี่ยมมาก นั่นไง นั่นไงอะไรฮะอะไร <laughs> ตกใจปะ ไปวิ่งมาวิ่งมา สวัสดี วู้ฮู้ฟันให้ไม่เลี้ยงเลยคนเดียวเฮ้ยถ้าพุงเป็นผู้หญิงมึงท้องไปนานแล้วบอกไว้ก่อนเอาท้องเสียไปก่อนแล้วกันนะกันนะ ไปดิ <laughs> ไป ผลเราเฟสสองนะเฟสสองมาเท่ากันแบ่งให้เท่ากันนะคะตัวเอง โอเคนะ ให้เท่าเท่ากัน สุดท้ายค่อยบึ้มพร้อมกัน น่ารักมาก รอช่วยไปเลยเราไม่เฝ้า ซ้ายขวา อะไรอะไรฮะอะไรเก็บเก็บวิ่งเหรอเก็บสปินเหรอเก็บสปินเหรอฮะเก็บวิ่งเหรอฮะฮะ ฮะอะไรฮะฮะอะไรฮะ เอ้ยปิ้งปอง มา เอ้าว้าย วิชัย <laughs> นายเฟสสองแล้วใช่ไหม เฟสสองหรือยังนะ ฮะ นี่ต้นเอาสู่กองพลังไก่ทอดนะ ดูจากเลือดแล้วเฟสสองแล้วล่ะ โอ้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 มีวิ่งมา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 ไม่รู้ด้วยไม่รู้ดำรู้แดงไม่รู้อะไรเลย สวัสดีครับอ่าอ่า หน้าแหก แต่ท้าทายหน้ามืด <laughs> ชอบ ไปช่วยกันซะ นอนต่อไปลุกขึ้นมายืนทำไม เมกโทมัส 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 อ่ะ พักโดเนทแป๊บหนึ่งแล้วไล่ค่ะ อย่าที่เดี๋ยวคิดว่าเราหลุดนะเราไม่ได้หลุดนะตัวเอง <laughs> เธอฟอโดเนทจากน้องมอส ขอบคุณหลายๆ Is there เฮ้ยที่ไม่โดน ตามสิครับผม ตบดิตบไม้ดิ ตบไม้ดิ ตบดิตบตบไปตบตบ ครับเอ้ยเอาเอานิ่งนิ่งโอ้โหนิ่ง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 เหลือเกินนิ่งมากโอ้โห นั่นไงนั่นไงนั่นไงพลาดแล้วมึง <laughs> ต้องมีคนระเบิดแล้วแหละงานนี้ต้องมีร่างกายแตกสลาย แล้วเป็นเท่าทุลี มันทำหน้าแหก ทำกูหน้าแหก มึงเส <laughs> มาเล่นกันต่อไอ้หนู วิ่งต่อไปโยโยโยอ่ะต่อไปเอาให้หมดแมป ไว้วิ่งเข้าไปหันดากให้ลุงกันละดีนัก <laughs> หันดากมาเส <laughs> ยืนนิ่งๆทำอะไรจ๊ะปรึกษาอะไรกับต้นไม้ <laughs> สวัสดีคนครับผม ได้เวลาแล้วนะ ที่เหลือ รอความบันเทิงได้เลยอีกไม่นาน <laughs> บึ้ม ทางนู้นหมดแล้วสินะ เหลืออยู่เจนเดียว นั่นคือเจนทางนู้น ถ้าไม่มีแล้วก็ ชัดเจน <laughs> ฝั่งนู้นทั้งหมดเลยเหรอ ได้ อ้ามีรอยวิ่งฮะ นักวิ่งทีมชาติละพวกมึงนะฮะวู้ฮู้ ยัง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 ไม่รู้ตัว <laughs> เอานอนให้หมดทุกตัว อย่ามีชีวิตมาหายใจเล่นอยู่บนโลกนี้ต่อไป มาเลยนะ <laughs> อีเล็กค่ะ เล็กค่ะมา ไป <laughs> มาให้หมดผู้พัน อะไรฮะ แล้วไง <laughs> ตกใจเปล่าตกใจเปล่าฮะตกใจเปล่าฮะตกใจเปล่า <laughs> ไม่รักเพื่อนกันเท่าไหร่เลยเนี่ย มานี่มา ลุกขึ้นมาอีหนู ผู้พันรออยู่ข้างใน แทงอ่าแทงแทงโอเค เพื่อเพื่อ เพื่ออะไร อ้า แสบเบ้าตา วิชัยเจอดีแน่ เจอดีแน่ เอาวิชัยนี่แหละ มึงโดน มึงโดน <laughs> ไป ไปซะนะ ลุกขึ้นมาแล้วเหรอผู้พัน ไปไหนกันฮะจะไปไหนกัน มานี่ อะไรรีบรีบตบจังเลย ฮะ จะช่วยเพื่อนอีกหรือเปล่าหรือโทมัส หรือจะช่วยตัวเอง อืม กลับมาช่วยเพื่อนงั้นเหรอน่ารักดีนี่ เป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเลยนะเราเน่ะ จูงต่อไปหนูอย่าหยุดวิ่งนะโอเค หยุดวิ่งเท่ากับตาย <laughs> Family มันสะใจอย่างนี้นี่เนี่ยนะ ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องร้องใครจะแห้งตายก็แห้งไป ขอให้โชคดี บึ้ม โอ้คนแรกเฟสแรกอะเนี่ยไม่เฝ้าด้วยนะดิ้นได้ดิ้นไปไอ้หนุ่มถือว่าเป็นบุญของแกถ้าดิ้นได้นะ มานี่ เดนหลุดค่ะวู้ ความมันจึงมาเกิดครับผมการเนหลุดนี้มันเกิดความมันเกิดขึ้น ดิ้นสิดิ้นสิเมกดูแล้วเมกเมกดูแล้ว เมกดูแล้วเมกเมกดูแล้วเนี่ยเร็วๆ ดิ้นหลุดเร็วๆจะหลุดแล้วเนี่ยโอ้โหไม่หลุดครับผมแม่ เฟสแรกฮะ เฟสแรกนะดิ้นไปดิ้นหลุดก็เป็นบุญของแกนะโอเค <laughs> ไปใส่ล่ะ อยู่ด้วยกันเลย แห้งตายซะนะผู้พัน เขามาไม่ทันผู้พันก็แห้งตายไปก่อนเลยกัน นะ ไป ผู้พันผมมาไม่ทันจริงๆนะเนี่ยผู้พันผู้พันผมขอโทษผู้พันผู้พันต้องแห้งตายแล้วล่ะ แอะ <laughs> ใครอยากดูไมเคิลจัดให้แล้วนะโอเค เฮ้ยแซ่ ว้าวเต็มทุกช่องครับพี่น้อง <laughs> เอาไปสิเอาไปสิ เอาไปสิ วู้